ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ
คุณครูดวงใจปันคำค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เอาวันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยนะคะของการเปิดภาคเรียนที่สองนะคะ อ่าวันนี้อย่างแรกเลยที่นักเรียนเข้าแถวนะคะนักเรียนเห็นอะไรที่ ต่างไปจากเทอมที่หนึ่งบ้างคะ อ่าเรามีเสาธงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะทุกวันนะคะเราก็จะเข้าแถวที่ด้านหน้านี้นะคะ ส่วนหลวงพ่อนะคะพระพุทธรูป เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งเราก็จะ นิมนต์ มาที่นี่นะคะมาตั้งที่นี่นะคะเราก็จะมีครบนะคะทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเข้าแถวด้านหน้านี้นะคะโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะช่วงนี้อากาศเริ่มเป็นไงแล้วคะ เริ่มเย็นแล้วนะคะเริ่มหนาวแล้วก็ขอให้นักเรียนเตรียม เสื้อนะคะเสื้อกันหนาวนะคะมาด้วยนะคะเอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ น่าจะน่าจะสัปดาห์นี้แล้วนะคะโรงเรียนของเรานะคะจะมีการก่อสร้างอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะตรงด้านสนามเด็กเล่นนะคะจะมี โดมนะคะหลังคาโดมนะคะ เอ่อเป็นสนามฟุตซอลนะคะที่จะสร้างบริเวณด้านข้าง โรงอาหารนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนเอ่อเป็นที่เล่นโดยมีหลังคานะคะเป็นกีฬาในร่มนะคะ ก็จะเริ่มสร้างน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะคะ แต่เขาจะมีแนวกั้นอะไรให้เรียบร้อยนะคะคือนักเรียนก็จะต้อง อยู่บริเวณด้านหน้านะคะไม่ไป ด้านหลังนะคะ อ่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงอีกเรื่องหนึ่งนะคะของของโรงเรียนนะคะตารางนะคะนักเรียนได้ตารางเรียนหรือยังคะ อ่าตารางของเราเปลี่ยนแปลงนะคะจากเจ็ดคาบนะคะเป็นเรียนกี่ชั่วโมงคะ หกชั่วโมงเก่งมากเลยนะคะ อ่าเรียนหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะเรียนหกชั่วโมงภาคเช้าเรียนกี่ชั่วโมงคะ สามชั่วโมงนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายอีกสามชั่วโมงนะคะ เราพักเอ่อกลางวันนะคะ เที่ยงตรงนะคะแต่สำหรับนักเรียนป หนึ่ง ปสองพักก่อนสิบห้านาทีนะคะแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันในห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ อ่ะส่วน นักเรียนตั้งแต่ชั้นป สาม ถึงป หก พักเที่ยงตรงนะคะ แล้วใครที่เรียนพิเศษนะคะวันนี้เริ่มเรียนเป็นวันแรกเลยนักเรียนบอกผู้ปกครองหรือเปล่าคะ ทราบยังคะคุณครูแจ้งยังคะ แจ้งแล้วนะคะเอ่อเอ่อนักเรียนคนไหนที่เรียนพิเศษก็คือเลิก ห้าโมงนะคะโมงเย็นนะคะสิบเจ็ดนาฬิกาสำหรับ นักเรียนที่ไม่ได้เรียนพิเศษก็เลิกเรียนสิบหกนาฬิกาตรงนะคะ ก็ขอแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะ อ่ะส่วนนักเรียนมีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรนะคะให้นักเรียนถามที่คุณครูประจำชั้น นะคะ อ่าใครทราบแล้วยกมือ อ่ะหรือจะมาถามที่คุณครูดวงใจถามที่คุณครูทุกคนได้เลยนะคะมือลงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะเข้าเรียนอย่างมีความสุข นะคะทุกคนเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ